สวัสดีอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ครัวอีสาน สัญญาว่าเบิ่งแจ่วค่ะ จะพามากินหมากอันนี้ ได้ได้เกือบเต็มอันนี้นะคะครัวอีสานล้างล้างอันนี้มาแล้วก็มีหมากอันนี้มาแจมน้ำค่ะหมาก อ่า กระทกลกเห็นไหม passion fruit สาวรสเนาะ เอามาค่ะ มาส้มแข่วนำกันค่ะพี่น้องค่ะบ่บ่ลอยใหญ่ทางอืม ว่ามีคำที่ว่าแต่ วิธี การกิน หมากเสาวรส คือแบบนี้ค่ะ อืม เอาลงโซเลไปเลยบ่ค่ะ นี่ สดปะเนี่ย บ่แม่นน้ำปลาหวานค่ะปลาร้าหวาน ปลาร้า น้ำตาล หอมแดง แล้วก็พริกผงค่ะ เข้มข้น แซ่บ อืม เอาลงอีก ตำก็คงจะอร่อย ส่วนมากเขาจะไปทำแยมค่ะพี่น้อง เขาจะล่อให้มันสุก ก็เขาไปกวนแยม ใช่ปะ ราคาในซูเปอร์มาร์เก็ตก็แพงอยู่นะพี่น้อง ไม่ใช่ถูกๆ แต่ว่าช่วงนี้เขามีเก็บกินเขาก็เลยต้องไปหาเก็บนะคะ แต่บางคนเขาก็ มีปลูกในสวนได้ค่ะ ครัวอีสานก็เพิ่งจะปลูกปีนี้ แต่ว่า ยังบ่เกิดยังบ่เป็นหมากค่ะปีหน้า จะมีรส เปรี้ยวค่ะคือจังมัน คันจิว่าเปรี้ยวไปถึง ประมาณว่าบักขามป้อมมันกับบ่แมนค่ะ แบบเปรี้ยวๆแซ่บ อืม น้อง ว้าย สุดยอดมาค่ะมาส้มแข่วนำกัน วิตามินซีสูงค่ะ มาเด้อ ข้อบักสม ว้ายพี่น้องค่ะ ตำก็เป็นเหมือน ประมาณว่าส้มแบบบักยุ่ม เดี๋ยวครัวอีสานจะเอาข้างในเขาให้ดู ข้างในเขาจะเป็นเม็ดค่ะแบบนี้ เห็นเขาจะเป็นเม็ดแบบนี้ ค่ะ เปรี้ยวแซ่บ บ่เปรี้ยวแห้งค่ะพี่น้องแซ่บพอดีแซ่บ มากันนี่แซ่บ แซ่บ บ้านเฮาคือสิหลายเนาะค่ะเนาะ น้ำแตกป๊อกป๊อกฮะ มา เหลือเยอะอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไว้กิน วันอื่นใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ มาส้มแข่วนำกันนะคะแซ่บๆคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มายั่วๆค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ